สวัสดีครับ วันนี้ผมแอดมินที่แหละน้องอาคิวหรือ Akyu The Very of Get So Get จะมา cast เกม The Witch House Part ที่ แปดกันนะครับ อ่า คราวนี้ก็ตะลุยในความมืด อ๋ออ๋อ เข้าใจละ อันนี้อาจจะมีกรีดไล่ก็เป็นไปได้ อ๋อนี่ไงสำเร็จ แล้วฉันจะไปหาที่ไหนอะไปนั่นอะ ไปตรงนี้ไม่มีหรอก เพราะมันบังคับให้ฉันหา โอ้ ดาวถูกเว้ย เฮ้อ ไม่เอาไม่เล่น หืม นี่ปะ อ๋อ ไอเสียงป๊อกเมื่อกี้มันเป็นเสียงจาก บล็อกเอ็กซินเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยไงเนี่ย อ่ะ อ่ะไปแจ๋ว เฮ้ย ดนตรีเสียงเงียบสนั่นละลอก <laughs> ละลอก มาปะแยมน้ำเพลืออะไร ไม่ต้องทำเสียงอะไรทั้งนั้นเลย นะจ๊ะ จ๊ะ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ อย่าหลอกกันเลย พี่กลัวแล้ว เสียงอะไรวะ แอบเอาเลยฉันหลอดแล้ว ฟังเพลงบ้าอะไรมาเนี่ย <laughs> อ่ะ โอ้ มันจะเล่น คันหน้าแทน โอ้ย ไป อ่า ใช่ นี่แหละ ฮิฮิใช่ของฉัน มันคือของฉัน บุคคลได้หายไปในคุกแล้ว คุณได้เสียงใครออกจาก คุก อ๋อ มึงได้อะไรอ่ะ That's a is so well what the fuck ผมว่าผมต้องไปปิด enter มั้งเนี่ย enter เจ๊งเอาไม่เจ๊งเอา น็อตล็อกก็เปิดดิ กูจะเอามา อะไรวะ โอ้ยอ่านได้สุดยอดมาก โอ้ของทัพสีแดง Let them bleed หืม What the What you wear shoe ทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะ อยากให้ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวผมใส่โชว์เลยไหม โอ้ผม save แล้ว มันบอกว่าให้ใส่ ใส่โชว์ไหมไม่ใส่ผมล้อเล่น แหม โอ้โอ้จริงเลยสิ อือหือ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนิทาน เอ่อลูกอ๊อดอะไรของมันไม่รู้คือแอดโยมูฝากมา มี เด็กผู้หญิงคนนึงชื่อวิโอล่าไปซักรองเท้า มีซักรองเท้าด้วยนะ <laughs> ได้เจอลูกอ๊อดลูกอ๊อดมองแค่แค่บอกว่าพ่อฉันตาย พ่อฉันถูกกินโดยงู แต่ก่อนที่เขาจะบอกว่าคุณฆ่าพ่อฉันแต่ วิโอล่าเอารองเท้าไปซักแล้วอะ <laughs> แล้วก็ตายเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการอาฆาตพยาบาทใครไม่ไม่ส่งผลดีให้กับใครทั้งสิ้นนะครับ มันไม่ถ่านเลยบ้าเลยวะ เฮ้ย อ้าว งาน เอิมผมว่าผมลงมาดีนะ เงือบเลยอะ เมื่อกี้ผมโดนกระโดกเมื่อกี้ผมโดนกระโดกแทะหัว ฮะ เรื่องจริงไม่อิงนิยาย สุดๆ ผมต้องดูก่อนว่าผมจะหลบหลบหลบไปท่าไหน รู้สึกเซ็ง เฮ้ย มึงฉลาดไหมละ ผมว่าผมซับไปสู่ฉลกกับกระโหลกทุกทีเลย หนึ่งสองสามตรงนี้ดิวะอ่า ชัชนะงานนี้ อันนี้มีเคล็ดลับคือไปอย่างเดียวไม่ต้องสนอะไรนะครับ อ่า ไปเลย ออโต้อยู่แล้วจำได้จัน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 ไม่ตัวไม่ซ้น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  ไม่ซ้นไม่ซ้นไม่ซ้น ไม่ซ้นเลยเออ แตกแล้วบาดเท้าไม่นั่น โย่ คุณ เอ่อ คุณบอกได้ไหมว่าเพื่อนมันคืออะไร แหม เราก็ไม่ตอบว่าเพื่อนมันคืออะไรเออช่างมันเถอะวิสเตียรี่ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ เพราะเธอช่วยฉันจากอากาศจากเอ่อจากอะไรวะ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอเพราะว่าเธอช่วย ฉันจากโรคจากอาการป่วย ดังนั้น ฉันถึงนับว่าเธอเป็นเพื่อน โอ้คุณพระคุณเจ้าช่วยเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันแปลกๆนะ เฮ้ยผมเข้าไปเลยอ่ะ ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปก็ควรจะไปอย่างนี้ก่อนดิ คีละ ผมก็ต้องเอาไอ้นี่ก่อนดิ แมลงสาบไอ้ ผมงงเลยอ่ะ มีใครเล่นให้ผมก่อนป่ะเนี่ย เพราะว่า นี่มันเปิดให้อย่างดีเลยอ่ะ เอ๊ะผมควรทำอะไรเนี่ย เอานี้ป่ะ เอามา หัวตุ๊กตาแต่เราเก็บต้องเก็บจากตรงนี้ เฮ้ย นี่ โอ้โอ้โอ้อย่าเปิดมันนะ แดงไปหมดทั่วหน้า โอ้คุณแมวอยู่นี่เอง เอ้าผมลืมเอานี่กับนี่มาเออของไปเป็นเฮดกันแล้วก็เอาวาง อ่า thank you โอ้จะจบแล้วสิงานเนี้ย ดีจังไปสิครับ เดินต่อไป ฉันเห็นรอยเลือด Come to my room มาห้องฉันสิ หืม ว้าวเจ๋งจัง อะไร The cost of black cat ศพของแมวเอาไปเหยียบเขาอีก What the What the What the hell is here? นี่เกิดอะไรขึ้นวะ อ่ะวิสไดอารี่ อาการป่วยของฉัน อาการป่วยของฉันกำลังจะฆ่าฉัน ดังนั้น ฉันถึงเอาร่างมาจากเธอ เธออยู่ในร่างของ ฉันอยู่ในร่างของเธอ มันอะไรใช่มันมันโอเคใช่ไหมเพราะเราเป็นเพื่อนกัน ที่เธอเอาร่างมาให้ฉันเพราะเราคือเพื่อนกัน ดังนั้นวันนี้เราควรจะมาเล่นกันอีกหน่อยนะใช่ไหม วิโอลา แต่ ฉันอยากจะ เอ่อเล่น Hyper Dimension Neptunia มากกว่าเรื่องเล่นไม่จบเลยยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยขอร้องล่ะปล่อยมันไปได้ไหม ไม่อยู่แล้วโว้ย โอ้ย อย่าหลอกล้อกันเลยอย่าหลอกล้อกันเลยอ้าวเฮ้ยแล้วกูจะกลับไงวะอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้เห็นสิ่งผมเห็นไหม ผมเห็นบั๊กแล้วผมไม่ใช่ประโยชน์จากบั๊กเล่า เฮ้ย ฮาดาเฮ้ยอ๋อเฮ้ยลงไปอ๋อเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเฮ้ยอย่ากำจัดสิ อ่ะอีกละ โอ้ my goodness ยอดจริงเลยโอ้ย โอ้จุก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 โอ้ย โอ้ยเจ็บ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  โอ้ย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  เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็ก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 น้อย เจ็บเลยฉัน โอ้ย โอ้เอาแล้วมันกด enter เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห normal F จะง่ายไปป่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยอ้าว จะเอ๋พอดีเลย เออห้า ทู เอ็น ผมทำไม่ได้ผมก็ normal F แล้วก็จบปิดปิดโปรเจกต์ละ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอืมอืม แล้วผมจะไปไงอ่ะ ทางนี้อ่าเซตละวิโอลาเอ้ยเซตละเอเลนโอ้ รอจนได้ Pick up ก็จะ letter อ่ะผมจะอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ คือกระดาษเนี่ย อ๋อคือกระดาษเนี่ย จดหมายเนี่ยเป็นจดหมายครึ่งแรก ที่เนื้อหามันประมาณว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่านทีเดียว อ่ะลิส ถึงวิโอลาฉันขอโทษนะที่ต่อว่าเธอเมื่อวันก่อนน่ะ ฉันมันเป็นตำนานเก่าที่ว่าแม่มีแม่มดอาศัยอยู่ในป่าแล้วก็ลักพาตัวเด็ก ซึ่ง ซึ่งและลักพาตัวเด็กผู้ซึ่งหลงทางในนั้น เพื่อนของเธออ่ะ บ้านอยู่ใกล้ป่ามากฉันเลยฉันเลยเป็นห่วงคุณเพื่อนของคุณชื่อเอ็นใช่ไหม ฉันไม่ ฉันไม่ได้ จะใส่ใจนะว่าเธอคุณถ้าหากคุณจะไปบ้านเธอแต่ช่วยอยู่ห่างๆป่านั้นไว้นะ หวังว่าจะเจอคุณอยู่ที่บ้านแดดพ่อ แต่ใช่ไหมว่าใครที่อ่านที่ระดับ part แรกนะคุณจะคิดว่า เออถ้าหากเธอไปบ้านเขาคือพูดง่ายๆไอ้ประโยคเออตั้งแต่ my ตั้งแต่คำว่า my ถึงคำว่า house แรกอ่ะจะงงมากแต่ได้ใจความสำคัญว่า ต้องอยู่ห่างๆป่าแล้วหวังว่าจะเจอบ้านและความเข้าใจของเราซึ่งคือความเข้าใจของวิโอลาคือไปอยู่บ้านแม่มดดีกว่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเออชวน ชวนชวนให้อะไรอ่ะ ชวนให้ตายไวซะเหลือเกินนะนะเออโอเค อ่ะเขาบอกแล้วอ่ะไปทางนั้น ว่าบ้านที่เราไปคือบ้านของเอเลนนะครับ ถ้าหากออกจากป่าออกจากป่าดีกว่า <coughs> ผมผมต้อง เสียงภาคด้วย แต่ต้องพูดนะคะด้วยจะได้แบบว่าโอเคหน่อย อ่ะไป และแล้วฝนก็ตก วิโอลาได้กำลังเดินทางออกจากป่า ไปในนั้นเอง เสียงค่อยๆคลานของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนามว่าเอเลนก็ได้เข้ามา ก็ ก็ เด็กผู้หญิงไร้ขาได้ส่งเสียงคานคานอะไรสักอย่างเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างเหมือนจะเหมือนจะพูดอะไรกับเราสักอย่าง วิวิโอลาเห็นแล้วก็รำคาญบอกว่าโธ่คุณนี่หูได้จริงๆ เมื่อกี้โทษทีคุณมาเสียง คุณไล่ตามฉันมานานแค่ไหนแล้วแล้วแล้วคะเนี่ย คุณก็รู้อยู่ว่าร่างนั้นน่ะมันใช้ได้มันมันใช้ไม่ได้อีกนานแล้วเอ้ย มันเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วโทษที ก็ เออ เออ หืม เอาคืนหรือคะไม่มีทาง ร่างเนี่ย มันเป็นร่างที่บาดเจ็บน้อยสุดแล้ว คุณให้กับฉันในที่แห่งแรกเลยใช่ไหมคะ แล้วทำไมฉันต้องคืนด้วยล่ะ ใช่ไหม วิโอลาเอ๊ะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้ เขาพูดเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมวิ เออ เริ่มเงิบแล้วเออ ใช่ไหม วิโอลา คุณทำฉันเสียคุณทำให้ฉันเสียใจสำหรับฉันนะ ไม่ใช่ You feel so sorry for me คุณรู้สึก อ๋อคุณรู้สึกเสียใจต่อฉันนะ เอ้ยคุณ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 รู้สึกเสียใจ ให้ต่อ คุณรู้สึกเสียใจต่อต่อต่อฉันนะคะ ฉันไม่สามารถที่จะออกจากเตียงของฉันได้เลย และนั่นทำไมฉันถึงได้ใช้เวทมนต์แลกเปลี่ยนสลับร่างกับคุณ สำหรับวันหนึ่งเหรอ <laughs> ฉันคิดแล้วว่าฉันต้องพูดอย่างนั้นนะ ฉันจำว่าฉันฉันจำว่าฉันพูดไปอย่างนั้น ฉันแปลกใจมากเลยนะที่คุณจะพยายามเอ่อวางกับดักกับฉันด้วยพลังของฉันเองแต่มันไม่มีผลหรอก เพราะว่ายังไงนี่ก็บ้านฉันใช่ไหม มันไม่สามารถฆ่าฉันได้อยู่แล้ว ฉันได้รับการนำทางจากบ้านโดยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฉันถึงหนีออกมาได้ ยังไม่ตายเหรอ เออไปไม่ออกอ่ะ อ่า หรือว่า คุณจะเป็นห่วงเรื่องพ่อของคุณน่ะ โอ้ฉันรู้แล้ว คุณและพ่อของเธอวิโอลา ผมเงินลำสองอะ พ่อลูกครอบครัวอยู่ใกล้ชิดกันสองคน ความทรงจำต่างๆจะอยู่ในร่างของคุณ เขาเป็นคนใจดีมากอ๋อ เข้าใจเข้าใจเป็นนักล่าใช่ไหม แล้วก็ส่งจดหมายมาให้ฉันเอ้ยแล้วแล้วก็ส่งจดหมายมาให้คุณอีกนะโอ้โหฉันเป็นพ่ออะไรที่แสนดีจริงๆเลยนะ ดังนั้น ฉัน เอ่อ ฉัน ฉันเดาว่า คุณคงจะเป็นห่วงเรื่องคุณคุณ คุณคงจะเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ คุณจากไปแล้วอ่ะ มันต้องเป็นมันต้องมันต้องไม่มีอะไรหรอก มันต้อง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 โอเคแน่ๆ ฉันจะให้ความรักของวิโอลาฉันจะให้ความรักของวิโอลา Share of Love และฉันจะ ใจลอย และฉันจะ เอาความรักของเธอไปด้วย ดังนั้นวิโอลา วิโอลา คุณปลอดภัยใช่ไหมคุณบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า อะไรทำไม เพราะเพราะเพราะ เพราะ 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 เพราะเพราะ เพราะ ช่วย จะ ไปไกลๆนะเจ้าเจ้าปีศาจ ปัง โอ้โห เออ ไอ้เจ้าแมวก็ได้ดูเฝ้าดูเฝ้าร่างของ นิโอล่าในร่างของเอเรนแล้วก็หายไปพร้อมกัน อ่ะส่วนวันนี้ก็ถือว่าจบเลยนะครับใน The Witch House นะครับผม อ่า ซึ่ง เกมต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าจะ มีเวลา cast ไหมนั่นคือเกม Misao นี่เองครับผม ซึ่งผม cast ไปแล้ว part หนึ่งซึ่งแล้วผมต้อง cast ให้จบครับ อ่า ส่วน quest ของแอดโยมุก็ยังมีอีกสอง quest ก็คือ เอ่อแน่นอนว่ามีรู้สึกว่าถ้าผมผมจะไม่ผิดมี Mad Father กับ เอ่อ The Crewman ใช่ไหม เปล่าวะผมจำไม่ได้ละ คือมันเป็น เออคือพูดง่ายๆผมจำได้ว่าผม เออคือคือคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ cast เกม Misao ต่อแล้วกัน เออนะครับผม แล้วถ้าผม cast เกม Misao จบก็คงจะ cast เกมแบบเอ่อ Mad Father ต่อละครับ ถ้าผมมีเวลาว่างตอนนั้นนะครับเพราะช่วงนี้ผมก็ใกล้สอบกลางภาคแล้วคงจะไม่ได้อัพคลิปอะไรบ่อยๆ นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ อาริกาโตโตยัสตาซายดารานะครับผม เฮ้ย